ออบิิมมนชแนะนํำบทอัลฟิลบทอัลฟิลเป็นบทมักกียามีห้าองค์การที่กล่าวถึงเรื่องเจ้าของช้างขณะที่พวกเขามุ่งไปเพื่อทำลายอัลกะบะดังนั้นอัลลอฮ์จึงตอบโต้แผนการของพวกเขาด้วยการสังหารพวกเขาอย่างราบคาบและทรงคุ้มครองบ้านของปรุงจากการเข้ายึดครอง และการล่วงละเมิดและส่งให้ไพร่พลมาทำลายกองทัพของอับรอฮ์อัลอัชรอมเป็นสองเท่าทวีคูณคือนกที่หอบก้อนหินก้อนเล็กๆอยู่ที่ขาและจะง,งอยปากของมันแต่ถ้าว่ามันสามารถทำลายและฆ่ายิ่งกว่ากระสุนทำลายซะอีกจงกระทั่งอัลลอฮ์ทรงทำลายล้างพวกเขาจนหมดสิน้นและนั่นคือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญ ในปีเกิดของมุฮัมมัดอิบนูอับดุลลอฮ์คือในปีคิตศักราชที่570และนับได้ว่าเป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่บ่งชี้ถึงความสัจจาแห่งการเป็นนบีของท่านิิมลา ใพระนามของลลอ a ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอเจ้ามเห็นดอกหรือว่าพระผู้อิบาลของเจ้าได้กระทำกับพวกเจ้าของช้างอย่างไรพระองค์ไม่ได้ทรงทำให้แผนการของพวกเขาสูญสิ้นดอกหรือ และได้ทรงส่งนกเป็นฝุงูงลงมาบนพวกเขามันได้คว้างพวกเขาด้วยหินที่ทำด้วยดินแข็งแล้วโปรองทรงทำให้พวกเขาเป็นดั่งเช่นใบไม้ที่ถูกกัดกิน